พี่นิกิวง ENHYPEN คือศิลปินที่เรานำมาในวันนี้ครับ ไปติดตามพบกับรายการ Artist of the Month ได้เลยครับ เฮ้ยไงทุกคน ฉันเป็นศิลปินประจำเดือนพฤษภาคม ฉันชื่อนิกิแห่ง ENHYPEN นิกิ Artist of the Month 2024 พฤษภาคม ภูมิใจเสนอ รู้จักพี่นิกิภายใน1นาที ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK คราวนี้แทนที่จะเป็นนิกิแห่ง ENHYPEN ฉันแค่อยากจะแสดงตัวเองว่านิกิในฐานะศิลปิน ฉันจึงคิดว่าฉันจะต้องฆ่ามันให้ได้ การแสดงที่ฉันเตรียมไว้สำหรับวันนี้ก็คือ โดยศิลปะที่ไร้ค่าและสไตล์เก่าๆยุค 90 ฉันอยากจะแสดงให้เห็นถึงความริเริ่มของฮิปฮอป ฉันก็เลยเตรียมตัวมามากสำหรับมัน ฉันรู้สึกเจ็บปวดมากขึ้นระหว่างเพลง Tame Dash ฉันคิดว่านั่นมันเป็นเพลงของฉัน ฉันยังคิดว่าตัวเองยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ แต่พอรู้ว่ามีคนชอบการเต้นของฉันเยอะมาก ฉันก็ต้องจริงจังกับมันมากขึ้นแหละนะ รู้สึกแปลกนิดหน่อยที่สมาชิกของเราไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว ฉันจะทำได้หรือเปล่า ครั้งนี้มีแต่คนเห็นฉันเท่านั้น ฉันทำงานหนักเพื่อมันโดยเฉพาะ นิกิเท่ากับเต้น นิกิเท่ากับเต้น การเต้นรำคือทุกสิ่งของฉัน ฉันจะแสดงให้คุณเห็นถึงการแสดงคุณภาพขั้นสูง ดังนั้นฉันหวังว่าคุณจะตั้งตารอไปเยอะมาก ศิลปินประจำเดือนพฤษภา นิกิแห่ง ENHYPEN Artist of the Month ภูมิใจเสนอ รู้จักนิกิ ENHYPEN ภายใน1นาที ให้เสียงภาษาไทยโดย JPK